อาตมาอาจจะมาเล่าประสบการณ์ในการเดินธุดงค์ครั้งแรกของอาตมาเองนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทาน ให้ สาธุชน ได้รับฟังว่าเออพระธุดงค์เนี่ย เข้าไปเนี่ยเขาไปทำอะไรเจออะไรบ้างนะครับอาตมาก็มีโอกาสเดินทาง ไปกับพระอาจารย์สองรูปในป่าลึก ที่อุดมสมบูรณ์นะครับมีทั้งสัตว์เสือ ช้างควายป่าและสัตว์อีกมากมายในในในป่านั้นนะครับอาตมาก็เริ่มเดินทางวันนั้น บ่ายโมงช่วงเข้าไปบ่ายโมงก็เดินเข้าไป ฝ่าป่าที่อุดมสมบูรณ์ ไป หลายชั่วโมงอยู่นะก็ใกล้พลบค่ำ ก็มีการ หยุดพัก เพื่อ ปรากฏปรากฏแล้วก็ มันจะมีแหล่งน้ำที่ใกล้ๆอาตมาเนี่ยพักเนี่ยเป็นแหล่งน้ำที่ว่าแทบจะไม่มีน้ำเลยนะ ตักนี่ก็ค่อยๆตักนะ น้ำมันจะขุ่น เพื่อเอามากรอง กรองแล้วก็ ต้ม ฉันนะต้มฉัน ต้มฉันแล้วก็พอต้มเสร็จก็ต้องทำให้เย็นนะใส่ไว้ให้เย็นเสร็จแล้วก็ พอทำเสร็จก็ปรากฏพอปรากฏเสร็จก็ เริ่มสวดมนต์สวดมนต์ทำ กิจ ส่วนตัวนะครับอันนี้ พระอาจารย์ที่ไปด้วยท่านก็บอกว่าถ้าไม่จำเป็นเนี่ยหรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็ไม่ให้ออกอยากออกมาจากกรดในในช่วงกลางคืน ช่วงนั้นอาตมาก็บอกตรงว่าก็รู้สึกตื่นเต้นก็เป็นครั้งแรก ของการเดินทางในการธุดงค์ในป่าลึก อาตมาก็ไม่ได้หลับนั่งสมาธิ นั่งสมาธิอยู่ หลายชั่วโมง แล้วก็ช่วงช่วงสักหัวค่ำเนาะช่วงประมาณ สองสาม ทุ่มอาตมาก็ได้ยินเสียงเป็นเสียง เป็นลำไผ่นะหักดังโป๊ะปะคือรอบไปหมดคือ เสียงนั้นก็คือเสียงช้างนะเข้ามา ดึง ลำไผ่นะฮะดึงให้มันหักลงมา แล้วก็เพื่อจะกิน ใบ ของต้นไผ่นะเขาก็ ดึงเต็มไปหมดเลยจากนั้นในระแวกที่อาตมาพักอยู่ นะก็ดึงอาตมาก็ตกใจก็รู้ก็ถามว่ากลัวไหมครั้งแรกก็กลัวนะว่ากลัวก็จิตก็ตกเหมือนกันก็ได้แต่นั่งสมาธิแล้วก็ ตั้งจิตอธิษฐาน แผ่เมตตาให้กับ สรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับอาตมาก็นั่งสมาธิไปก็ ฟังเสียงนั้นไปสักพักนึงก็มีเสียง เดินมาใกล้ๆก็เต็มไปหมดเลยไม่รู้ว่าเสียงอะไรแต่เสียงอะไรนะ พอสักช่วง สี่ทุ่มหรือห้าทุ่มเนี่ยอาตมาก็เหมือนจะง่วงนอนแต่ว่ามันไม่หลับคือมันหนึ่งการ ที่เราไปผิดที่ สองก็คือด้วยความ กลัวนะกลัวแล้วก็พยายาม จะหลับแต่ไม่หลับนะอาตมาก็นอนรู้สึก เหมือนมันจะเคลิ้มๆนะก็มี กฎของอาตมาเนี่ยเป็นกฎที่ใช้ตะขอเกี่ยวกับเชือกไว้ตอนนั้นอาตมาจะครึ่งหลับครึ่งตื่นก็รู้สึกตัวว่าเหมือนมีใครมา บดกดอาตมาลง แล้วก็ กดเนี่ยกำลังจะโดนละลงมาโดนตัวอาตมาก็รู้สึกตัวตื่น ตื่นขึ้นมาแต่ยังไม่หลับนะมันคือหลับกึ่งตื่นอาตมาก็ ขึ้นมานั่งนั่งสมาธิต่อ ขึ้นนั่งสมาธิต่อสักพักหนึ่งก็ เอนตัวลงแต่ก็ไม่หลับนะพอสักพักหนึ่งอาตมาได้ยินเสียง ตอนแรกก็นึกว่าพระอาจารย์ที่อยู่ข้างๆเนี่ยนอนข้างๆกดข้างๆเนี่ยท่านกรน เอ๊ะอาตมานอนฟังไป เสียงไม่ใช่เสียงกรนแล้วเป็นเสียงเสือ เสียงเสือดังมากเลยร้องสี่ห้าทีเลย ห่างอาตมาวัดระยะนะความเสียงนี่ห่างจากประมาณไม่เกิน ยี่สิบเมตร นะอาตมาก็ถามว่าตอนนั้นตกใจไหม มันทั้งตกใจมันทั้งตื่นเต้นมันทั้งกลัว อาตมาก็ไม่กล้าลุกนะบอกตรงว่าก็นอนแต่ทำสมาธิคือแผ่เมตตาให้ตลอดแผ่เมตตาให้สักพักหนึ่งก็มีเสียงเดิน เดินมาจากกิ่งไม้ที่มันหักอ่ะ เข้ามาล้อมคือเดินรอบกดอาตมา เดินรอบเลยก็ได้ยินเสียงกิ่งไม้หัก หัก อาตมาคิดว่า ใช่แน่นอนเขาเดินมาสำรวจแน่ อาตมาก็ บอกตรงว่าไม่กล้าขยับตัวเลยก็ได้แต่แผ่เมตตาอย่างเดียวอ่าก็คิดว่าเออเรามา ฝึกการปฏิบัติการเดินธุดงค์นะก็ขออุทิศ บุญกุศลในการธุดงค์ครั้งนี้ให้แก่ ให้แก่เสือนะให้แก่เสือ ก็เดินวนอยู่พักใหญ่นะเดินจากกิ่งไม้หักเดินรอบเลยนะ สักพักหนึ่งก็หายไป พอหายไปอาตมาก็ ลุกขึ้นมานั่งก็ นั่งสมาธิทั้งคืนเลยนะด้วยความที่ว่าไม่รู้จะทำอะไรทำยังไง อาตมาก็ นั่งจนเช้านะจนเช้าตื่นจนเช้าเลยถามว่าจิตตกไหมจิตตกเลยจิตตกเลยบอกตรงว่าจิตตกก็เป็นครั้งแรกนะจิตตกนะ เดี๋ยวอา อาตมาจะมาเล่าต่อนะว่าเออ คืนที่สองเนี่ย เป็นยังไงเจออะไรบ้างคือมีให้ตื่นเต้นทุกคืนตื่นเต้นทุกคืนนะอันนี้